เป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แนวทางของสโมสรนะครับที่จะต้องแยกทางอะไรกันในช่วงเวลานี้อย่างที่บอกว่ามาริโอเป็นโค้ชที่เซ็นสัญญายาวเราก็อยาก เห็นเขาทำทีมฟุตบอลเมืองทองให้นานๆเหมือนที่เราเคยเห็นโค้ชที่อยู่นานตลอด ตลอดเวลานะครับซึ่งจากแต่สิ่งที่เขาพูดเราก็ยอมรับเรายอมรับการตัดสินใจมาริโอเพราะว่ามันเป็นสปิริตของของนักสู้คนหนึ่งที่รู้สึกว่าถ้าทำทีมให้ดีกว่าเดิมไม่ได้เนี่ยเขาก็ต้องพิจารณาเขาพร้อมพิจารณาตัวเองแต่ถามว่าถ้าถามในส่วนของสโมสรเนี่ยเรา อยากให้เขา จากไปก่อนที่เวลาสมควรที่ยังไม่มีแชมป์เนี่ยเราคิดว่าไม่ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับก็สนับสนุนเขาทุกเรื่องแล้วก็ ก็ดีที่ อะไรต่างๆเนี่ยส่งผลมาถึงเกมนี้นะครับความมุ่งมั่นของเขาความ ความมุ่งมั่นของนักกีฬานะครับของในภายในทีมแล้วก็รวมไปถึงแฟนบอลที่เข้ามาสนับสนุน โค้ชมันทำให้เห็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับ กับสโมสรฟุตบอลสโมสรหนึ่งโดยเฉพาะความเป็นเมืองทองยูไนเต็ดเป็นสิ่งที่มันเหลือเชื่อมากสำหรับผมกับ performance ที่เราทำวันนี้ถ้าผมเรียกว่ากับมาริโอเนี่ย ทีมยังไปได้ไกลกว่านี้และยังดีกว่านี้ได้ครับ
เท่ากับว่าเมืองทองยังคงยืนยันว่ามาริโอยังอยู่กับทีมต่อ
ในแง่สโมสรเรา support สนับสนุนมาริโออยู่แล้ว นะครับปีนี้อาจจะมี มีจิ๊กซอว์ที่ไม่ลงตัวอยู่บ้างนะครับมีการบริหารจัดการที่ยังมีปัญหาอยู่บ้างแต่เราจะแก้ไขและเราก็เชื่อว่าเราจะกลับมา ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเมื่อจบเลกหนึ่งแล้วมีเวลาเตรียมทีมเกือบเกือบสองเดือนเต็มผมเชื่อว่าเราจะเห็นเราจะเห็นทีมที่มัน ดีดีขึ้นกว่านี้ได้อีก จากที่ดีแบบวันนี้เราจะเชื่อว่าจะดีกว่านี้อีก ถ้ามีโควต้าให้เปลี่ยนอยู่แล้ว ก็เป็นหน้าที่ของโค้ชกับ ผมลืมว่าตอนนี้เรามีประธานพัฒนาเทคนิคแล้วเรามีมิสเตอร์รายวัชก็คงเป็นเรื่องของของมาริโอกับ Technical Director ที่จะนำเสนอแนวทางในการปรับปรับเปลี่ยนผู้เล่นหรือหรือจะปรับตัวตำแหน่งไหนนะครับส่งให้บอร์ดพิจารณาก็อย่างที่ท่านประธานสโมสรได้พูดออกไปว่าเราสนับสนุนเขาทุกทุกเรื่องเราจะไม่ให้เมืองทองต้องประสบปัญหาต้องมีวิกฤตที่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  ทำให้แฟนบอลผิดหวังนะครับ